เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีทุกๆคนนะครับ กับผมนายยศพลศรีชาติ จะมาเฉลยข้อสอบ TIPE ปี 2017 นะครับ ครับกับผมได้รับมอบหมายเฉลยข้อสอบเรื่องสัญญาณนะครับ ครับสัญญาณเป็นตัวแปรพิเศษที่เก็บจำนวนเฉพาะของสัญญาณ การทำงานกับสัญญาณ S จะไม่มีการรอ 2 ฟังก์ชันและสัญญาณ กระบวนการที่ต้องใช้วิธีการดำเนินการรอ S และกระบวนการส่งสัญญาณ S S ในที่นี้ก็คือเป็นสัญญาณนะครับผม เป็นค่าตัวแปรของสัญญาณ ครับ ดังกล่าวมาจะมี 2 ข้อใหญ่ๆ คือ ค่าของฟังก์ชันด้วย 1 จะลดค่าโดยที่สัญญาณน้อยกว่า 0 อันที่ 2 นะครับ จะเพิ่มค่าของสัญญาณด้วย 1 โดยที่สัญญาณจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ครับ จากรูปที่ 1 จะแสดงสถานะปัจจุบันของ P2 ที่กำลังทำงานกับ R และ P1 ที่กำลังอยู่คิวที่จะพร้อม และไม่มีคิวที่รออยู่ วิธีการหา R ไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากสัญญาณนี้มันเท่ากับ 0 นะครับ หลังจาก P2 รอจากรูปที่ 1 นะครับ สัญญาณจะเปลี่ยนเป็น -1 และ P2 จะถูกบล็อก เนื่องจาก S น้อยกว่า 0 ดังนั้นจะถูกวางลงในคิวเพื่อที่จะรอ R แล้วดึงขึ้นในคิวที่พร้อมสำหรับในการทำงานครับ หลังจาก R เรียกใช้ในสัญญาณจะถูกเปลี่ยนเป็นค่า 0 และ R จะสิ้นสุด P2 นั้นซึ่งถูกบล็อกโดยถูกยกเลิกเนื่องจาก S น้อยกว่า 0 หลังจากนั้น P2 จะถูกย้ายไปในคิวเพื่อพร้อมดำเนินการทำงานต่อครับ ครับ ต่อไปจะเป็นคำถามย่อยนะครับผม เขาจะให้รูปที่ 4 มานะครับ รูปที่ 4 เขาจะบอกว่า รูปที่ 4 นี้จะแสดงสถานะปัจจุบันที่ P2 กำลังทำงานอยู่ P3 และ R อยู่ในคิวที่พร้อม และไม่มีกระบวนการอยู่ในคิวรอ ในที่นี้ P1 ซึ่งอยู่ในคิวพร้อมแล้ว ได้ดำเนินการตัวประมวลผลในการรอสัญญาณ หลังจาก P2 ดำเนินการรอสัญญาณในรูปที่ 4 นี้ก่อนหน้านี้นะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็น 0 และ P2 จะไม่ถูกบล็อกเนื่องจาก S เท่ากับ 0 หลังจากนั้น P2 จะถูกวางลงในคิวพร้อม เพราะมันไม่ถูกบล็อก และ P3 จะถูกขึ้นไปแทน P2 หลังจาก P3 นั้นเรียกใช้งานในการรอสัญญาณในรูปที่ 5 นี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลง S และ Q จะได้รับปรับปรุงหากจำเป็นเพิ่มขึ้นจาก Q พร้อมสำหรับในการดำเนินการ หลังจาก R เรียกใช้สัญญาณในรูปที่ 6 นี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาณและ Q จะถูกอัปเดตหากจำเป็น กระบวนการถัดไปคือการรับจากคิวที่พร้อมสำหรับในการดำเนินการ ครับสำหรับคำถามเขาบอกว่าคำตอบในกรุ๊ปสำหรับ A B C คือคำตอบข้อไหนนะครับคำตอบนี้จะมีทั้งหมด 3 ข้อนะครับ จะมี A คำตอบไหนคำ C แล้วก็ D นะครับ อย่างละข้อครับผม โอเคเราก็จะมาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ เริ่มจากที่ P3 นะครับ P3 นี้จะเป็น processor P2 P1 และ R จะอยู่ในคิวที่จะพร้อมเข้าสู่ processor นะครับ และสัญญาณนี้เท่ากับ 0 หลังจากนั้น R จะมาอยู่ใน processor นะครับ แล้ว A ตรงนี้จะเป็น P3 เพราะทำไมถึงเป็น P3 แล้วครับ คือ R ตัวนี้จะบล็อก P3 ไว้รอ Q ไว้ก่อน เพราะ S จะเป็น -1 นะครับ S จะเท่ากับ -1 ดังนั้น P3 จะอยู่ใน ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น P3 นะครับ ครับสำหรับคำตอบของ A ก็คือข้อ C นะครับ ครับเรามาดูข้อ C กัน ข้อ C ตรงนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้จะเป็น P2 P1 และ R นะครับ จากนั้น R เข้าไปอยู่ใน processor แล้วนะครับ R มาอยู่ใน processor แล้ว ตรงค่าตรงบล็อก C นี้ จะตอบข้อ D นะครับ เพราะทำไมถึงเป็นข้อ D เพราะว่า R ได้เข้ามา ที่ processor แล้ว ดังนั้นจะเหลือแค่ 2 ค่าก็คือ P2 และ P1 นะครับ ดังนั้นเลยตอบข้อ D นะครับผม จากนั้นเราจะมาดูข้อ D แล้ว D dog นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ค่า B ตัวนี้ จะเป็น 0 ครับ ในรูปที่ 7 นะครับ เราจะกลับไปดู รูปที่ 5 นะครับผม รูปที่ 5 นี้จะเป็น s เท่ากับ 0 รูปที่ 6 s จะเป็น -1 จากนั้น r ตัวนี้ จะหายไปนะครับ จะหายไป จากนั้น p3 ตรงนี้ p3 อยู่ตรงนี้ จาก p3 จะเข้ามาอยู่ใน บล็อกของ D นะครับ p3 แล้ว p2 แล้วก็ p1 นะครับ ครับคำตอบข้อ D ตัวนี้ ก็จะตอบข้อ F นะครับผม ครับ คำตอบในกลุ่มของข้อ B นะครับ ซึ่งเราบอกไปแล้วว่าข้อ B นี้มันเป็นค่าของอะไร ข้อ B นี้ก็คือ ค่าสัญญาณนะครับ B คือค่าสัญญาณ B ในขณะนี้ในขณะของที่อยู่ใน รูปที่ 6 แล้ว รูปที่ 6 แล้วก็คือน่าจะเป็น s เท่ากับ -1 นะครับ ซึ่งคำตอบที่ถูกก็ที่สุดก็คือข้อ A นะครับผม s จะเท่ากับ -1 ครับ สำหรับ การเฉลยข้อสอบ ITPE ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ